สวัสดีค่ะ ทักทายกันก่อนเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ เข็มกลัดจากดอกมะลินะคะ แบบนี้เลย เก๋ๆสวยวันแม่ จะใส่เองหรือว่ามอบให้คุณแม่ก็ได้นะคะ ค่ะเราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือกระดาษย่นสีขาวแบบนี้ อย่างที่สองนะคะ ลวดสีเขียว อย่างที่สามฟลอร่าเทป อย่างที่สี่ใบไม้แบบนี้ ใบเล็กหรือใบใหญ่ก็ได้นะคะ อย่างต่อไปก็ได้ค่ะ ได้สีขาว ต่อมาก็เป็นกรรไกร แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดลวดนะคะ ต่อไปก็เป็น เข็มกลัด แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ จะเป็นโบนะคะ ใช้ริบบิ้น สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วก็มีกาวสองหน้าค่ะ ใช้สำหรับติดโบ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็นี่ตัดกระดาษย่นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะกะประมาณ3นิ้ว ประมาณ3นิ้ว แล้วก็ตัดเลย ประมาณนี้ แบบนี้ ได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช้เราก็เก็บไป แล้วก็กางออกมาก่อน ก็จะมี ยาวมากเลยแต่ละแผ่น ก็กะความยาวนะคะ ประมาณนี้ ก็ตัดเลย ให้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความยาวเลย ถ้าอยากได้ดอกใหญ่มากแล้วก็เอาความยาวยาวหน่อย แต่ถ้าอยากได้ ดอกเล็กก็สั้นหน่อย นี่ก็จะไม่เท่ากัน เรามาเริ่มดอกเล็กกันก่อนเลย วิธีทำดอกมะลินะคะ ได้กระดาษมาแบบนี้แล้ว ให้เราพับครึ่งก่อนเลยนะคะ ครึ่ง ก็ได้ครึ่งแล้ว แล้วก็พับตรงมุมนะคะ ตรงมุมของกระดาษ พับเข้าไป นี่หนึ่งทบนะคะ เราจะพับสองทบนะคะ นี่ ก็ทบที่สอง จากนั้นเราก็จับ แบบนี้นะคะ เราก็จะบิดออกค่ะ แบบนี้ ก็จะได้ พอจะขึ้นกลีบที่สองนะคะ ให้เราพับลงมาก่อนหนึ่งทบ แล้วก็บิด แบบนี้ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดกระดาษแบบนี้ แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าอยากได้กลีบใหญ่ก็บิดกว้างๆเลย แต่นี้เราอยากได้กลีบเล็กเนาะ ก็บิดอย่างนี้ เราพับกลีบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ยาวๆอย่างนี้เลย หนึ่งอันเท่ากับหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปเราจะมาสอนทำนี่เลยดอกตูมแบบนี้ อันนี้เราก็ไว้นี่ก่อน อย่างแรกนะคะนี่เราก็ใช้ลวดนี่เลย สีเขียว ก็ตัดครึ่ง ใช้กรรไกรตัดลวดตัด เราจะงอตรงปลายนี่นะคะ ปลายลวดนิดนึง เพื่อให้เวลาเข้าดอกแล้วมันจะได้เกี่ยวอยู่ เป็นแบบนี้ งอ ต่อไป เราใช้กระดาษย่นสีขาวเนี่ยนะคะ ตัด แบบนี้ แผ่นเท่านี้ ไม่ต้องใหญ่มาก เราจะใช้ สองแผ่นแบบนี้ ก็ขยำแบบนี้ แล้วก็ อีกแผ่นนึงนะคะ เอานี้ที่เราขยำไว้ด้านใน จะใช้สำลีหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่เราใช้นี้ก็ง่ายดี ก็พยายามจับจีบมันให้มันเป็นดอกตูม แบบนี้ เริ่มดูคล้ายๆแล้ว นี่ก็ได้แล้ว นี่พอเราสอดลวดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็ใช้ด้ายสีขาวมัด เรียกว่าการเข้าดอกนะคะ แบบนี้แล้วก็ม้วนไป ดึงออกมาก่อน ก็ทำเป็นบ่วงแบบนี้ คล้องเข้าไป จะได้แน่นๆ เราไม่ต้องมาผูกอีก ทำแบบนี้สัก 2-3 รอบก็ได้แล้วแต่ 2 รอบก็พอแล้วแน่นแล้ว ก็ตัด ก็ได้เป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะมาเข้าดอกกัน เราก็จะหันด้านนี้ออก สังเกตดูว่าด้านนี้มันจะเป็นกลีบตื้นๆ เราจะหันเข้าหาตัว ส่วนด้านนี้จะเป็นกลีบลึก ก็คือด้านที่เราม้วนเข้าหาตัวเมื่อกี้นี้ เราจะหันออก ก็เอาลวดนี้คล้องไว้ตรงนี้ บีบให้แน่นๆ แล้วก็ม้วน แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากให้กลีบมันบานออกแล้วก็พยายามดันข้างใต้มัน ขึ้นมาแบบนี้ นี่พอม้วนๆไปก็จะเสร็จแล้วได้เป็นดอกแบบนี้ นี่ดอกบาน ก็จะไม่ใหญ่มาก เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ด้ายมัด นี่พอเราเข้าช่อเสร็จแล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้เลย เข้าดอก ก็จะเป็นดอกมะลิซ้อนแบบบานนิดหน่อย ต่อมาแล้วก็นี่เลย ใช้ฟอลล่าเทปพันไป ไปรอบๆแบบนี้ พันลงมาตรงก้านด้วย นี่เลยเมื่อกี้เราพันก้านกันใช่ไหมนี่พอพันเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ได้เสร็จแล้ว3ดอก นี่เราทำเข็มกลัด1อันเราก็จะมีทั้งหมด3ดอกก็คือมีดอกใหญ่1ดอก ดอกเล็ก1ดอก แล้วก็ดอกตูมอีก1ดอก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มาเข้าช่อกัน นี่เลยก็จับไป นี่ ก็ให้มันลดหลั่นกันจะได้สวยงาม ต่อมาก็มาถึงใบไม้ เราก็จะใส่ใบไม้2ใบ นี่เราเลือกใช้ใบใหญ่ ก็ วางไปเลย นี่ ให้อยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วก็จับให้แน่นๆ ใช้ฟอลล่าเทป นี่ พันเลย เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะเบี้ยวหรือว่าจะหลุดมืออะไร เราก็พันไปก่อนเลยเดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้ พันไปเลยพันรวมกันหมดเลย นี่ พอพันได้สักพักหนึ่ง แล้วก็กะแล้วก็ต่อมาเข็มกลัด เราจะเข็มกลัดใส่กัน ก็ต้อง แยกออกมาแบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็เข็มกลัดใส่ไปแบบนี้ เราใช้ฟอลล่าเทปพันไปเลย ให้แน่นๆ พั พันไปเรื่อยๆ พันด้านหลังเลย ก็พันออกมาด้านล่าง นี่เห็นปลายแบบนี้ไหมที่มันเหลือออกมา เราก็ตัดทิ้งนิดหน่อย ก็ดึงออก เสร็จแล้วเราก็จะม้วน มันเข้าไปเลย ม้วนไปด้านข้าง นี่เพื่อความสวยงาม นี่เราก็เข้าช่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเข็มกลัดแล้ว แต่เรายังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนตกแต่งนั่นเอง เราจะใช้โบ นี่ เลือกสีอะไรก็ได้ แต่ว่า เป็นวันแม่เราก็เลยเลือกสีฟ้า ก็จะใช้กาวสองหน้าติด ไปที่หลังโบเลย ด้านนี้ดีกว่า เป็นแบบนี้ ก็แกะออก จะใช้กาวก็ได้นะ ง่ายดี แต่อันนี้เราก็หาได้ง่ายๆในห้อง ก็ติด จับนิดนึง ก็แปะไปเลย ตรงนี้ เพิ่มความสวยงามขึ้นมา นิดนึง มันก็จะดูไม่โล่ง ก็จัดดอก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข็มกลัดดอกมะลิ วันแม่นะ นี่แล้วก็ติดเก๋ๆแบบนี้ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย